เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้ทำเลดีด้วยติดถนนคอนกรีตอยู่ในชุมชน เปิดร้านค้าร้านขายของได้ ด้านข้างก็เป็นวิวทุ่งนาครับ บ้านหลังใหญ่สภาพดี พื้นที่ 102 ตารางวาครับ ราคาไม่แพงเลย 750,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกๆคุ้มๆตัวบ้านก็มีถึง 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเลยนะครับ มี 1 ห้องครัว และก็มี 1 ห้องพระด้วย มีห้องรับแขกพร้อมกับที่จอดรถ รีวิวดูกันเรื่อยๆรอบๆครับใกล้ๆชัดๆบ้านสภาพดีครับติดถนนลาดยางในหมู่บ้านครับเป็นถนนลาดยาง นะครับห่างจากถนนเส้นหลักเข้าประมาณ 700 เมตรเท่านั้นเอง เปิดร้านค้าร้านขายของกันได้ครับมีเพื่อนบ้านอยู่ในชุมชน น้ำพร้อมไฟพร้อมเลยนะครับ ห่างจากเซเว่นซีเจแค่ 1.7 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับทำเลดีบรรยากาศดีเลยครับ ภายในก็ยังสภาพดีครับไม่แตกร้าวไม่ทรุดโทรมเก็บกวาดทำความสะอาดก็เข้าอยู่ได้เลยนะครับหรือถ้าใจสวยก็ก่อฉาบ ไม่ต้องก่อฉาบก็ได้ครับ ปูกระเบื้องทาสีหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้วนะครับ ตัวบ้านไม่มีแตกไม่มีร้าวครับไม่มีทรุดโทรม ตามนี้เลยนะครับก็มีแค่สีลอกบ้างนะครับพื้นยังไม่ได้ปูกระเบื้องครับพื้นเป็นคอนกรีตลงสีนะครับ สีผสมไปในคอนกรีตเลยนะครับไม่ได้ทาสี คอนกรีตลงสีครับ รีวิวดูภายในกันเรื่อยๆครับ 750,000 บาทเท่านั้นเองบ้านหลังใหญ่พื้นที่กว้างๆครับคุ้มๆนะครับราคาไม่แพงครับเอาไปตกแต่งต่อเติมกันได้เยอะนะครับสำหรับท่านที่มองหาบ้านอยู่อาศัยครับหลังขนาดนี้สร้างใหม่ก็หลายล้านนะครับต้องมีอย่างน้อยต้องมีล้านกว่านะครับ เฉพาะตัวบ้านนะครับที่ดินอีก แปลงนี้อยู่ ตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีท่านใดสนใจมองหาที่อยู่อาศัยโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่หรือบ้านก็สายตรงเข้าไปได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ